สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะพาไปชม การจัดสวนหน้าบ้าน เป็นการผสมผสานระหว่าง ไม้ดอก ไม้ประดับ แล้วก็ พืชผักสวนครัวที่กินได้แล้วปลูกเป็น ทั้งไม้ประดับ เป็นทั้งไม้ที่ เป็นผักที่กินได้ ผสมผสานอย่างลงตัวทีเดียวค่ะ สำหรับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมสวนการจัดสวน ไม้ดอกไม้ประดับ ผสมผสานระหว่าง พืชผักสวนครัว จัดสวนได้อย่างลงตัวนะคะ เป็นการแชร์ไอเดียการจัดสวนหน้าบ้านเนาะ หน้าบ้านเลยนะคะ เป็นบ้านที่มีพื้นที่จัดสวน กว้าง มุมนี้เป็นมุมหน้าบ้าน ต้นจันผาที่เคยทำคลิปนะคะมุมนี้ก็จัดสวนเป็นบ้านพี่ชายค่ะ เป็นบ้านสวน ปลูกขึ้นฉ่ายในกระถางวางบนตอไม้ แล้วก็โป๊ยเซียนโป๊ยเซียนหลากหลายสายพันธุ์ แต่ว่าโป๊ยเซียนไม่ได้เอาลงดินนะคะ ขุด ฝังกระถาง ให้กระถางโป๊ยเซียนอยู่ เหนือ พื้นผิวดินเนาะ แล้วก็ ปลูกสะระแหน่สะระแหน่นี่ ซื้อมาที่เป็น ถุงดำนะคะแล้วก็ แกะออกจากถุงแล้วก็ ปลูกลงเลยแล้วก็มีผักแขยง ผักแขยงก็ปลูกแบบเดียวกันค่ะ แล้วก็ให้ปุ๋ยขี้วัว ผักกำลังงามนะคะ อันนี้ปลูกลงดินได้ประมาณ2 อาทิตย์กว่า การจัดสวนนี่อยู่ที่ชอบจริงๆนะคะ ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นถูกใจมีความสุขกับบ้านเราเองกับสิ่งที่ทำเป็นการแชร์ไอเดียกันเนาะแชร์ไอเดียการจัดสวน ดอกพิทูเนียก็ยังออกดอกสวยสดงดงามอยู่นะคะ ปลูกขึ้นฉ่ายในกะละมัง แล้วก็วางบนขอนไม้ อันนี้ก็พอวางที่สูงก็เวลาเก็บกินก็สบายใจเนาะเป็นไอเดียนะคะสำหรับบ้านที่เลี้ยงสุนัขเลี้ยงน้องหมาเนาะโป๊ยเซียนก็กำลังงาม บ้านนี้ชอบโป๊ยเซียน ไม้ดอกไม้ประดับชอบโป๊ยเซียนเพราะโป๊ยเซียนให้ดอกตลอดปีดอกสวยงามตลอดปี แทบมองไม่เห็นความเหี่ยวเฉาเลยนะคะโป๊ยเซียน อันนี้ก็คะน้าปูเล่คะน้าปูเล่เป็นไม้ประดับที่กินได้นะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์มีหลายสี สวยงามเหมือนดอกกุหลาบเลยนะคะสวยงามเหมือนดอกกุหลาบใหญ่ๆปูเล่สวยมาก เห็นปลูกทุกฤดูกาลเลยนะคะปูเล่บ้านนี้ ดินก็เป็นดินที่ขุด เป็นดินถม เป็นดินถม ดินธรรมดาดินบ้านเราธรรมดาเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ จริงๆแล้วถ่ายภาพไม่ชัดเฉยๆผักกำลังงามนะคะสะระแหน่กับผักแขยงกำลังงาม คือปลูกจนแบบว่าได้เด็ดกินแล้ว เป็นความสะดวกเนาะจัดสวนแบบนี้สะดวกนะคะปลูกทั้งไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ไม้ประดับที่กินได้ ถ้าผักแขยงกับสะระแหน่แตกกอออกไปเยอะๆนี่โอ้โหงามเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มาเห็นไอเดียเก๋ๆกันจัดสวน เก๋ๆแปลกๆแปลกแปลกอยู่นะคะ เป็นไอเดียกุดเก๋กุดเก๋ไอเดียทีเดียวโป๊ยเซียนต้นนี้ดอกดก ดอกเป็นกระจุกเลยสวยมากงามมาก ดูสะระแหน่ สะระแหน่นี่เป็นผักที่ต้องเด็ดกินนะคะ ถ้าไม่เด็ดกินเดี๋ยวพอถึงเวลาเขาก็จะเน่าจะเป็นลักษณะพิเศษของเขาต้องเด็ด เด็ดให้เขาแตกยอดใหม่ ถ้าไม่เด็ดเขาจะ ค่อยๆเฉา ค่อยๆเน่าตาย สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ รดน้ำทุกวัน เจ้าของบ้านบอกรดน้ำทุกวันเลย ที่ปลูกนี่ปลูกเพราะใจรักโดยแท้จริง เป็นไอเดียจัดสวนที่เก๋ดีค่ะ ก็แบ่งปันไอเดียกันเนาะ ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ